สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับการรีวิวรถตู้เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถตู้สีขาวโตโยต้าคอมมิวเตอร์ สามจุดศูนย์ ออโต้นะคะ เครื่อง สามพัน ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบห้า สีขาว บอกได้เลยว่าคันนี้เป็นรถสวยเด็ดๆอีกหนึ่งคันนะคะ ที่อยากจะแนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ราคาเสนอขายอยู่ เพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะสำหรับเกียร์ออโต้เครื่อง สามพัน บอกได้เลยว่า รถสวยสภาพ ดีอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เกียร์ออโต้นะคะ บอกได้เลยว่าสภาพภายในนะคะ เอี่ยมกริบแน่นอนนะคะสำหรับรถตู้คันนี้รับประกันเลยรถ รถสวยเครื่องยนต์เดิมนะคะ เป็นเครื่อง สามพัน ซีซีดีเซลนะคะรายละเอียดสภาพรถเดิมๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอย่าลืมติดต่อสอบถามที่เบอร์ปุ้ยได้ตลอดค่ะ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก สองสี่หกหก นะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่า ลูกค้าท่านใดที่จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะสำหรับคันนี้สภาพแบบเอี่ยมกริบอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ สีขาวนะคะ เป็นปี สองพันสิบห้า นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รถตู้ปี สองพันสิบห้า คันนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นสีขาวนะคะ เข้ามาใหม่ล่าสุดมาอัปเดตรถกันแบบนะคะ เรียลไทม์กันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รายละเอียดรถบอกได้เลยว่าสภาพเดิมๆนะคะ สภาพเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของได้ล้อแม็กนะคะ ได้แม็กติดรถมานะคะสำหรับคันนี้นะคะ อ่ะ เป็นกระจกนะคะ แบบ คันนี้แบบเคลือบมาให้เลยนะคะ เคลือบเงา นะคะ ดูสภาพภายในกันนิดนึงนะคะสำหรับ ออโต้ปีสิบห้าคันนี้ค่ะ ภายในนะคะจะเป็นเป็น เบาะหนังสีครีมนะคะคันนี้เป็นเบาะหนังสีครีม นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เครื่อง สามพัน นะคะ ขับง่ายนะคะ ในเมืองขับง่ายนะคะคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หกแสน กว่าบาทนะคะ แนะนำเลยสำหรับคันนี้เป็นรถสวยหนึ่งคันนะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ประมาณแสนห้านะคะสำหรับคันนี้ถือว่าการใช้งานนะคะ ไม่ช้ำนะคะ ลูกค้าดูสังเกตได้เลยนะคะ ว่ารถสวยสภาพไม่ช้ำนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ทางขึ้นลงนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะเซ็นทรัลล็อกระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะสำหรับ รถตู้ คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ค่างวดนะคะ ค่ะค่างวดคันนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะนะคะลูกค้าที่มีประวัติเครดิตหรือไม่มีประวัติเครดิตก็สามารถออกได้ขอรายได้สองเท่าของค่างวดถ้าเกิดรายได้ไม่ถึงสองเท่านะคะนะคะถ้าเกิดรายได้ไม่ถึงสองเท่านะคะคันนี้สามารถกู้ร่วมได้นะคะคนในครอบครัวนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะบุตรหลานนะคะ ลูกนะคะสามีภรรยานะคะคันนี้นะคะภายในเราจะได้ในส่วนของ เบาะนะคะ วี ไอ พี นะคะลูกค้าจะสังเกตได้เลยนะคะว่าได้เป็นเบาะ วี ไอ พี แปดที่นั่งนะคะสำหรับคันนี้หลังคาเดิมแอร์เดิมนะคะให้เห็นสภาพหลังคาเดิมๆสภาพสดแล้วก็สวยมากๆอีกหนึ่งคันนะคะดูพื้นนะคะในส่วนของพื้นนะคะสภาพของพื้น อ่าไม่ช้ำไม่มี ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะสำหรับคันนี้เขานะคะ อ่าทำในส่วนของพื้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะดูสะอาดตาเลยนะคะอันนี้เราจะพามาชมนะคะในส่วนของเบาะภายในของรถตู้คันนี้กันนะคะ เป็นเบาะสามแถวนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะอย่าลืมติดต่อสอบถามที่ปุ้ยได้เลยค่ะศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หกสองสี่หกหกนะคะนี่คือพามาชมรายละเอียดภายในกันได้ อ่ะอย่างต่อเนื่องเลยนะคะคันนี้รถสวยอีกหนึ่งคันสภาพรถสดๆเดิมๆเป็นรถปลดระวางของหน่วยงานมานะคะ สภาพสวยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะอย่าลืมติดต่อสอบถามที่เบอร์ปุ้ยได้ค่ะศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก สองสี่หกหกนะคะท่านใดที่สนใจชอบรถคันนี้สามารถโอนจองไว้ได้เลยนะคะอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะนะคะ โอนจองมาที่บริษัทเพชรยนต์ของเราได้เลยนะคะในนามของคุณวชิระณรงค์เพชรนะคะเจ้าของบริษัทเพชรยนต์นะคะรถตู้ปี สองพันสิบห้า เกียร์ออโต้นะคะสภาพสวยสดอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ขออนุญาตพาชมด้านหลังกันนิดนึงนะคะ อ่าอันนี้คือสภาพด้านหลังนะคะของรถตู้ คันนี้นะคะ ให้เห็นสภาพเดิมๆของรถกันเลยนะคะว่ารถสวยสดนะคะ ไม่มีรถป้ายเหลืองไม่มีรถวิ่งวินนะคะ ของเราจะเป็นรถจดบุคคลนะคะสภาพรถเดิมๆนะคะเครื่องยนต์ สามพัน ซีซีนะคะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้รถปี สองพันสิบห้า ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากดูรถตัวจริงนะคะสามารถติดต่อนะคะสอบถามได้เลยค่ะหรือว่า walk in เข้ามาที่บริษัทของเราได้เลยค่ะที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะสำหรับรายละเอียดนะคะ คันนี้นะคะการผ่อนนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตนะคะสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน บาทนะคะ หมื่นสามพัน บาทถึงถึง หมื่นสี่พัน บาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของลูกค้าที่ไม่มีประวัติเครดิตนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถ นะคะ เข้ามาดูรถจริงได้เลยค่ะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะตฤกษ์เสาร์อาทิตย์ก็เปิดทำการทุกวันค่ะ ลูกค้าที่ชมอยู่นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ แล้วก็ติดกดติดตามไว้ได้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะมาอัปเดตรถสวยๆ เข้าใหม่กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ พร้อมโปรโมชั่นดีๆนะคะ ลูกค้าที่ดูรถจริงแล้วนะคะ อยากจะนะคะ ขอโปรโมชั่นสามารถติดต่อกันได้ตลอดเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ